ผมสวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านครับ วันนี้ผม Athen นะครับ ก็วันนี้จะมา สอนดูค่าแบตเตอรี่ของ G ZIGNAL MINI นะครับ ดูเป็นจำนวนโวลต์เนาะเพราะว่าเราวัดจากตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยแม่นยำนะเนี่ยตรงที่เขาบอกเนาะเป็นแบตเตอรี่ฝั่งเนี้ยอาจจะไม่แม่นยำนะครับ ก็ถ้าท่านใดอยากทราบโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ตอนที่กำลังทำงานอยู่เนาะก็กดคำว่า F นะครับนี่ครับฟังก์ชันปุ่มกลางข้างล่างนะครับ กดเลข 9 ครับเลื่อนหาคำว่า V D C V L T นะครับ กด F เข้าไปครับเมนูที่ 6 เนาะนี่ครับจะขึ้นคำว่า 7.9 ครับ แล้วก็ V เนาะย่อมาจากโวลต์ครับก็นี่ครับแบตเตอรี่ขนาดนี้ก็อยู่ที่ 7.9 โวลต์นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่เต็มก็อยู่ประมาณ 8.3 8.4 นะครับ ก็ให้ทราบเพียงนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม Athen ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับ